ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HK Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่เจาะลึกทุกมุมของรถรุ่นใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมตลอดกาลและกลับมาในปี สองพันยี่สิบหก กับการอัปเกรดครั้งใหญ่ Toyota 4Runner รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนนที่ไม่ธรรมดา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงในอนาคต Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่ ที เอ็น จี เอ เอฟ ซึ่งเป็นโครงสร้างเดียวกันกับที่ใช้ใน Land Cruiser รุ่นใหม่ทำให้รถรุ่นนี้มีความแข็งแรงทนทานและสามารถรองรับการขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดีไซน์ภายนอกมีความแข็งแกร่งบึกบึน ไฟหน้าเลดแบบใหม่เส้นสายตัวรถดูทันสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็น 4Runner รุ่นคลาสสิกไว้อย่างลงตัวกระจังหน้าใหญ่ไฟท้ายแนวตั้งทรงสปอร์ตและล้อแม็กลายใหม่ที่ให้ทั้งความดุดันและความหรูหราในคันเดียว ในส่วนของขุมพลัง Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบ Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรืออาจมีรุ่นที่ใช้ระบบไฮบริด i-Force Max เช่นเดียวกับใน Tacoma และ Land Cruiser รุ่นล่าสุดก็เป็นไปได้ ซึ่งจะให้พละกำลังสูงขึ้นไปอีก และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อพร้อมระบบควบคุมการลุยทางทุรกันดารที่เรียกว่า Multi Terrain Select และ Cruise Control ซึ่งช่วยให้การขับบนเส้นทางออฟโรดเป็นเรื่องง่าย แม้คุณจะไม่ใช่สายลุยโดยตรงก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก มีการออกแบบใหม่หมดจดใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล หรือออปชันอื่นๆที่เลือกได้ตามรุ่นย่อยนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระหลายโซน ช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี-C ในทุกแถวและเบาะแถวที่ สาม ที่สามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ด้านความปลอดภัย Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งประกอบด้วยระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบอ่านป้ายจราจร และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ถอยจอด ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านของราคาคาดว่า Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ โดยมีราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ สองจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก หากเปิดตัวจริงในไทยรถรุ่นนี้จะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ Ford Everest Isuzu เอ็ม ยู เอ็กซ์ และ Pajero Sport อย่างแน่นอน สรุปแล้ว Toyota สี่ runner สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่งในการลุย ความสะดวกสบายในการขับขี่บนถนนในเมือง และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทั้งในด้านความปลอดภัยและความบันเทิงในห้องโดยสาร เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถยนต์อเนกประสงค์ หรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวแนวผจญภัย หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบละเอียดสไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและการรีวิวรถใหม่จากเราทุกสัปดาห์ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ